นักวาร์ปนะครับไปแล้วครับนักวาร์ปนะฮะ เอานะ ตัดหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ได้ไงวะเฮีย ใช่ เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย สัตว์ไปอยู่ในไงเฮีย ว่าไปไหนว่าไปไหน นี่จะว่าไปไหนอีก ได้ แป๊บหนึ่ง ไม่ใส่ อ้าวไอสัตว์หายไปไหนเนี่ย
กาวกา